ศูนย์รับสร้างบ้าน พีดีเฮ้าส์ ได้พัฒนาเทคนิคการก่อสร้าง
ระบบก่อสร้าง Prefabrication and Multi-joint Lock System
ที่ออกแบบทางวิศวกรรม และควบคุมคุณภาพในทุกขั้นตอนการผลิตจากโรงงาน ก่อนนำไปประกอบติดตั้งที่ไซต์งาน เน้นย้ำถึงความแม่นยำเป็นสำคัญ ซึ่งข้อดีหรือจุดแข็งของระบบนี้คือ ได้คุณภาพสม่ำเสมอ ควบคุมคุณภาพจากโรงงาน ได้มาตรฐาน ISO 9001:2000 ช่วยลดความเสียหายและการถล่มหากเกิดแผ่นดินไหวรุนแรง สามารถตรวจสอบและควบคุมคุณภาพณสถานที่ก่อสร้างได้ง่าย ลดโอกาสเกิดข้อผิดพลาดระหว่างการก่อสร้าง แม้ในช่วงฤดูฝนหรือฝนตก ก็ไม่เป็นอุปสรรคระหว่างก่อสร้าง ติดตั้งโครงสร้างรวดเร็วกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับโครงสร้างแบบหล่อในที่ อีกทั้งยังใช้จำนวนแรงงานน้อย และไม่มีเศษขยะเหลือทิ้งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยโครงสร้างสำเร็จรูปประกอบไปด้วย ฐานราก เสา คาน บันได ถาดห้องน้ำ และพื้นสำเร็จรูปท้องเรียบแบบตัน สำหรับฐานรากสำเร็จรูป ทำหน้าที่รับน้ำหนักจากเสาลงสู่ฐานราก และถ่ายเทลงสู่เสาเข็ม เสาสำเร็จรูปทำหน้าที่รับน้ำหนักจากคาน และถ่ายน้ำหนักลงสู่ฐานราก
คานสำเร็จรูป ประกอบด้วยชุดถ่ายแรงคานสู่เสา หรือคานสู่คาน เรียกว่าชุดซ็อกเก็ต ประกอบด้วยซ็อกเก็ต C จะติดตั้งไว้ที่หัวคาน ซ็อกเก็ต A ติดตั้งไว้ที่ด้านข้างเสา หรือคานหลัก โดยมีซ็อกเก็ต B เป็นตัวถ่ายแรงจากคานลงสู่เสา หรือคานสู่คาน
เหล็กรัดหัวแผ่นพื้น เสียบไว้ที่หลังคานที่รับแผ่นพื้นสำเร็จ เหล็กแผ่นหลังคาน ใช้เชื่อมยึดถาดห้องน้ำ บันไดสำเร็จรูป หรืออุปกรณ์อื่นๆ โดเวลหรือเจโบลต์ สำหรับรับเสาลอย สลีปหรือบล็อก สำหรับงานระบบสุขาภิบาล บันไดสำเร็จรูป ผลิตเป็นชิ้นตามความยาวในแต่ละช่วงบันได ส่วนใหญ่เป็นบันไดแบบท้องเรียบ การออกแบบเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก ถาดห้องน้ำสำเร็จรูป ขนาดเท่ากับห้องน้ำแต่ละห้อง พร้อมฝังท่อระบบสุขาภิบาล ตามตำแหน่งการติดตั้ง พื้นสำเร็จรูปท้องเรียบแบบตัน ผลิตเป็นคอนกรีตอัดแรง กว้าง 35 เซนติเมตร และยาวไม่เกิน 4 เมตร ทั้งหมดนี้คือระบบโครงสร้าง
Prefabrication and Multi-joint Lock System
ซึ่งเป็นระบบโครงสร้างที่ดีที่สุด ไม่กลัวฝน ติดตั้งโครงสร้างได้รวดเร็ว มั่นคงแข็งแรงตามหลักวิศวกรรม ให้คุณมั่นใจได้ว่าบ้านทุกหลังจะมีความมั่นคงแข็งแรง ได้มาตรฐานและมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน